Ah, shoo up, beep up, do up, shoo up, beep up, do up, yeah, wow, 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 wow. Who cooks? Who cleans? Who mows the lawn? Who fixes things?
ขอนแก่นครับนี่ร้อยเอ็ด เลือกตั้งครับผม ก็มันคือกติกามันต้องทำอบตผมยังไปเลือกตั้งเลย
อืม
แค่อบต
อืม
ภาษาอะไรนายก มันยิ่งใหญ่กว่าอีกอบตยังไปเลือกตั้งเลย
อือฮึ
มีไม่มีซื้อเสียงบท ทุกพรรคซื้อเสียงบททุกพรรคซื้อเสียงไม่ซื้อเสียงก็ไม่กาให้ ถึงจะกาให้เขาก็จ่ายตังค์เท่ากันแล้วอยู่ที่เราจะกาใคร
อืม
เขาจ่ายบทครับเขาจ่ายบทเขาจ่ายบทครับอบตยังจ่ายผู้ใหญ่บ้านยังจ่ายกำนันยังจ่ายกำนันไม่จ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกกันเอง
อืม อืม
โอ้ไม่ต้องมาถามผมเลยมหาศาลเงียบไปเลย ดีกว่า
คืออย่างนี้แล้วขี่ดัง
เงียบดีกว่าถ้ามันโกรธไหม คนมาเรียนในกรุงเทพก็พ่อแม่มันส่งมาเท่านั้นแหละ ก็ คนนักศึกษาก็พ่อแม่ทำนาทำไร่ส่งมาเท่านั้นแหละ ใครนักศึกษามากกว่า ผมถามหน่อยไม่มีหรอก อุ้ยอย่าไปถามเรื่องนี้เลยซีเรียสเครียด พูดเซ็ง เอาอย่างนี้ดีกว่า มันต้องมีการเลือกตั้งสองเอาสองไม่เอา จบ ไม่ได้โกรธหรอกแต่ว่ามันเต็มเต็ม ก็คิดดูว่าบ้านผมทั้งหมู่บ้านไม่กิน ไม่มีที่ขายเลย ไม่มีที่ให้ขาย ไม่มีเลยในแช่ตู้ ก็ไม่พอใจ ไปกินกาแฟกันดีกว่าไปกินอะไรกันดีกว่า แค่นี้จบ
กินยัง
มันเวอร์ไปมันดูถูกคนจน เข้าใจป่ะ นี่คนทำงานปูนเนี่ย ดูถูกคนทำงานอย่างเงี้ย มันเวอร์ไป ก็ไม่กิน ไม่กินก็ไม่เห็นตาย ก็กินที่อื่นยี่ห้ออื่น ก็ไม่รู้เขา ถ้ามาคนแค่ไม่ถึงแสน คนเป็นล้านนู่นไม่พอใจทุกคนไม่พอใจหมดเลยถามหมด ถามไปเลยไม่มีใครไม่พอใจหรอก มีใครดีใจบ้างพ่อคงแม่ พ่อค้าแม่ค้านี่ใครดีใจบ้างไม่มี จะบอกให้ ไม่มี เชื่อผม
จังหวัดอุบล อยากเลือกตั้ง เพราะว่าเป็น Prachatai ที่เคยเลือกมันมานาน ถ้าไม่เลือกคือไม่ใช่ Prachatai ไม่ใช่ไม่จริง ไม่จริงครับ คนอีสานก็ มีความรู้เหมือนกัน เรื่องการเมืองรู้หมดครับ รู้สึกไม่ดีครับ ที่ดูถูกคนอีสาน คนกรุงเทพไปถูกคนอีสานไม่ดีหรอก ไม่ใช่ครับ มันก็ มีกันทุกที่แหละขายเสียงอ่ะ ดูมามันในกรุงเทพก็มีเหมือนกัน มีมากกว่าอีสานด้วยซ้ำไป ผมอยู่กรุงเทพมานาน10 กว่าปีแล้ว เอาแค่นี้นะครับ
รถแท็กเกอร์ออกมาตรงนี้ไม่ได้
ไป
พิจิตร อยาก ก็ ยังไงอ่ะ มันก็ มันเป็นอะไรถ้าเราไม่เลือกมันก็จะไปกันใหญ่เนาะ จริงเราอยากให้เลือก เพราะว่ามันไม่มีหรอกที่ไม่เลือกอ่ะ แต่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้เราก็ไม่ชอบอยู่แล้วเนาะพูดจริงๆอ่ะ ก็ ยอมเสียงานเนี่ย วันที่2เนี่ยกลับบ้านไปเลือกตั้ง ยอมเสียค่ารถ ก็เลือกถ้าเลือกได้ก็ต้องเลือกอ่ะ แต่ก็อยากให้มันได้เนาะเพราะว่ามันจะได้เลิกวุ่นวาย
นี่ก็ยังห่วงอยู่นะต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่า มันจะมีพวกสสมาลงสมัครหรือเปล่าอ่ะ คือไม่ได้เช็คดูไงว่า เขามีคนมาสมัครหรือเปล่าแล้วเราต้องเลือกใครอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้ข่าวสารเขาเลยนะ
อันนี้คนจังหวัดตาก ก็ฟังแล้วก็คนที่พูดก็ไม่ได้คิดเนาะทุกวันไอ้คนสูงคนต่ำมันก็อาศัยกันอยู่อย่างนั้นแหละคนต่ำก็ต้องอาศัยคนสูงคนสูงก็ต้องอาศัยคนต่ำที่ ความคิดอย่างนี้มันไม่ถูก
ใช่
คนจนมันก็อีกอย่างหนึ่งเราทำงานอย่างนี้ก็จริงแต่เราก็ไม่ได้ไปคดไปโกงใครใช่ไหม อืม ก็มี Prachatai เราก็อยากใช้ตรงนี้ให้มันเป็น
คนเรามันก็มีความคิดของตัวเองเนาะใช่ไหมล่ะ
ก็เราคิดนะเราทำงานเนี่ยเลือกตั้งเนี่ย วันอาทิตย์เราได้600เกือบ700นะทำเลิกแค่4 โมง แต่เราก็ยอมเสียค่ารถไปเองอีกอะไรอีก เพราะเราก็อยากเลือกตั้งรู้สึกว่าเราก็มีสิทธิ์เท่าคนอื่นอ่ะเราก็ไงว่าเราก็เสียว่าการภาษีเราทำงานนี่เราก็เขาก็หักภาษีเราเหมือนกัน มีภาษีเหมือนกัน
ว่าเราเป็นคนไทยเนาะ
ทำงานไม่ใช่ว่าไม่เสียภาษีนะเสีย ความรู้สึกก็เหรอ มันก็ยังไง มันบอกไม่ถูกกันนะถ้าเขาดูถูกเราอย่างนี้ก็ มันก็รู้สึกแบบ มันก็ไม่เป็นธรรมสำหรับคนจนเหมือนกันนะ เพราะว่าคนรวยมันก็ต้องอาศัยคนจนคนจนก็ต้องอาศัยคนรวยอยู่เงี้ยอย่างเรามาทำงานเงี้ยเราก็ต้องอาศัยเขา มันก็ ไงมันก็เฉยๆเนาะแต่บางครั้งมันก็นึกเหมือนกัน เลือกจันวันนะมันก็นึกเหมือนกันแหละ บางครั้งก็นึกแต่ก็ไม่โกรธเขาหรอก ต่างความคิดอย่างว่าแหละ เขาก็คิดว่าเขาสูงเราก็คิดว่าเราต่ำแต่เราก็ไม่ได้ไปรบไปกวนใครเนาะจะไปลักไปขโมยใคร
มันก็เหมือนกับคำไทยว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแหละ
สร้างที่ไหนเหรอ
นับไม่ถ้วน
โหนับไม่ถ้วนเลย
มาแล้วก็จุฬาบอกแก้ว
มัน มีเดอะรูม
122
122แล้วก็
24 ไป 24
เราไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปแล้วก็ซอยสุขุมวิท39
อ๋อไม่ได้ไปเหรอ
โรงพยาบาลจุฬาอีก
โรงพยาบาลจุฬา
อ่า
แล้วก็
แล้วก็
นับไม่ถ้วนหรอกมาเดลูม
โอ้โห เยอะ
ซอย
เยอะถ้าบริษัทเนี่ยเยอะ
ที่แค่น่ะ
โอ้โห ถามว่าประมาณกี่ตึก
สยามสแควร์อีก
จำไม่ได้แล้วเยอะรู้แต่ว่าเยอะแล้ว
Shoo up, beep up, do up.
Shoo up, beep up, do up.
ขอนแก่นค่ะ คือมันก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้ว่าเรามีค่า ก็อยากเลือกตั้ง ที่ไม่มีเงินไปเรียนต่อต่างประเทศ ที่ความคิดอาจจะไม่กว้างไกลเท่ากับอาจารย์ท่านที่ท่านผู้รู้หลายๆคน ใช่ไหมแต่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้พี่รู้ว่าพี่มีสิทธิ์เท่ากับคนอื่น อืม มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้ว่าเนี่ยฉันมีสิทธิ์เท่าคุณนะฉันเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องการฉัน ในเวลาอย่างนี้ใช่ไหม อืม มันถึงต้องมีเลือกตั้ง ไม่ใช่ว่า5 คนต่อคนมันไม่ใช่พี่ไม่ใช่เป็นธกสนี่ใช่ไหมต้องรวมถึงได้10 คนถึงกู้เงินได้มันไม่ใช่ใช่ไหมเรามีสิทธิ์หนึ่งใช่ป่ะ อืม คือการซื้อเสียงขายเสียงนี่ถ้าการเป็นการบอกว่าการเอาเงินมาซื้ออย่างเงี้ย คือ มันก็มีทุกที่อ่ะมันมีทุกคือคุณทุกคนจะทำระบบไหนมามันก็มีเพราะมันเป็นค่าใช้จ่าย ที่มันต้องมีไง คือมันไม่มีใครมาให้คุณด้วยใจอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นการซื้อเสียงคือมันซื้อมันก็ไม่ได้ทำให้เขารวยหรอก เออคุณแค่ให้เขา300 500เนี่ย มันก็เท่ากับเขาหยุดงานวันหนึ่งเพื่อจะมาลงคะแนนให้คุณเลยนะ ซื้อทุกคน แต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกใคร
Shoo up, beep up, do up.